ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม 2567 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ก็ไม่รู้สินะ ชัยธวัฒน์ ตุลาธนเป็นคนน่าเบื่อ ให้สัมภาษณ์ทีไรจับทางได้หมดแล้ว ตีมึนไปเสียทุกเรื่อง แต่ก็ไม่แปลก เพราะนี่คือผลิตผลจากสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน ยังอยู่ที่เรื่องบุ้งทะลุวังครับ เพราะชัยธวัฒน์ยืนยันว่า พรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะพวกกวนทะลุวัง ทะลุแก๊สทะลุฟ้า ผมไม่เคยเห็นใครที่คงอยากจะผลักให้ใครไปอดอาหารจนเสียชีวิต ผมคิดว่าปัญหาตอนนี้ต้องพูดว่าต้นเหตุของปัญหาอยู่ตรงไหน อย่างนี้เหมือนกับเราบอกว่าสุภาพสตรีที่ถูกข่มขืนเป็นเพราะแต่งตัวโป๊ซึ่งก็ไม่ถูก ผมคิดว่าต้นเหตุของปัญหาที่นำไปสู่การอดอาหารประท้วงคือปัญหาซ้ำซากของการไม่รับสิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรม แม้กระทั่งเรื่องที่เป็นพื้นฐานมากๆอย่างการประกันตัว สิทธิการประกันตัวเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ ก็ไปว่ากันในชั้นศาล แต่สิทธิการประกันตัวเป็นเรื่องของทุกคน การไม่ให้ประกันตัวควรจะเป็นเพียงข้อยกเว้นจริงๆผมคงห้ามไม่ได้หากจะมีใครโจมตีว่า พรรคก้าวไกลอยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของหนุ่มสาว ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ปี 2563 ผมยืนยันโดยข้อเท็จจริงหรือว่าเราไม่เคยอยู่เบื้องหลัง การเคลื่อนไหวของคนหนุ่มสาวเป็นไปโดยอิสระ สิ่งที่เราพยายามจะทำคือสื่อสารกับสังคม แม้ว่าหลายคนอาจจะตกใจหรือไม่เห็นด้วย แต่แนวทางที่ดีที่สุดไม่ให้เกิดการสูญเสียคือแนวทางสายกลาง ไม่ควรผลักให้ใครต้องสุดขั้วมากขึ้นเรื่อยๆกระบวนการยุติธรรมของไทยเกิดอะไรขึ้น ที่สุดท้ายผลักให้คนที่เพียงถือกระดาษทำโพต้องออกมาแสดงออกในรูปแบบที่หลายคนมองว่าก้าวร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้ต่างหากที่ต้องช่วยกันทบทวน ขณะเดียวกันก็ต้องชวนคิดกับคนรุ่นใหม่ว่า วิธีการสื่อสารแบบใดจะทำให้คนรับฟังมากขึ้น ประเด็นตอนนี้อยู่แค่เพียงสิทธิการประกันตัวขั้นพื้นฐาน เหตุใดจึงไม่ได้รับการรับรอง ส่วนเขาจะผิดจริงหรือไม่ตามที่กล่าวหาก็ว่ากันไปตามชั้นศาล ทำไมคนบางกลุ่มจึงมีอภิสิทธิ์ที่จะได้รับการดูแลอย่างดีในราชทัณฑ์ หรือได้รับการปล่อยตัวทั้งที่ในบางมิติกระทำการรุนแรงกว่าด้วยซ้ำ ผมว่าอย่าเพิ่งผิดประเด็น ชัยธวัฒน์คงจะเกิดบนโลกที่แบนราบ จึงมีความคิดมิติเดียวแทบจะตลอดเวลา มีเรื่องต้องพูดถึงหลายประเด็นครับ สิทธิประกันตัวไม่ใช่เรื่องของทุกคน เพราะคนไม่มีคดี ไม่ถูกจับคุมขังจะไปใช้สิทธิ์หาพระแสงอะไร สิทธิประกันตัวเป็นเรื่องของผู้ต้องหาจำเลยผู้ต้องขังทุกคน แต่ใช่ว่าทุกคนจะได้สิทธิประกันตัว การจะได้ประกันตัวหรือไม่ก็อยู่ที่พฤติกรรมของตัวผู้ต้องหาจำเลยผู้ต้องขัง บางรายได้ประกันตัวแล้วถูกถอนประกันในภายหลัง เพราะทำผิดเงื่อนไขประกันตัวที่ศาลแจ้งไว้ กรณีนี้มีพบเห็นเนืองๆเช่นกัน บุ้งก็เป็นหนึ่งในนั้น ฉะนั้นชัยธวัฒน์ต้องมองอะไรให้ไกลกว่าปลายจมูกตัวเอง วันนี้ไม่ได้มีสถานะบรรณาธิการสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน แต่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร เรื่องที่บอกจะไปอ้างเหตุผลว่า สุภาพสตรีที่ถูกข่มขืนเป็นเพราะการแต่งตัวโป๊ไม่ได้ มันก็ถูก แต่ถูกแค่ครึ่งเดียว ลองผู้หญิงสองคน คนหนึ่งแต่งตัวมิดชิดนั่งนิ่งๆ แต่อีกคนแต่งตัวโป๊ทำท่ายั่วยวนอยู่ในที่เปลี่ยว คนไหนจะสะดุดตาชัยธวัฒน์มากกว่ากัน ไม่ต้องตอบครับ จะได้ไม่เขิน และจะได้ไม่ต้องเถียงว่าใครบรรลุนิพพาน ดับสนิทแล้วแห่งกิเลสและกองทุกข์หรือยัง ส่วนเรื่องอยู่เบื้องหลังแก้ตัวไปก็เหม็นขี้ฟัน ที่เอาตำแหน่งสสไปประกันตัวกวนสามนิ้วทะลุทั้งหลาย ถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่เบื้องหลัง งั้นขอใช้คำว่าสนับสนุนก็แล้วกัน พฤติการในอดีตบ่งบอกไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า การเคลื่อนไหวของกลุ่มต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ สอดคล้องกับท่าทีของพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้า ที่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นศูนย์กลาง ในวันที่ตะวันแบมได้ประกันตัว แล้วเคลื่อนไหวอดข้าวประท้วงหน้าศาลฎีกาแทบจะทันทีนั้น อยู่ในสายตาของธนาธรทุกวินาที 27 กุมภาพันธ์ 2566 ในช่วงค่ำ ธนาธรไปให้กำลังใจทั้งคู่ถึงที่ อาจจะแย้งว่าแค่ไปให้กำลังใจไม่ได้อยู่เบื้องหลัง ช้าก่อนอย่าด่วนสรุป ก่อนนั้นธนาธรประกาศผ่านสื่อโซเชียลแชร์กันโทรศัพท์แทบไม่ เรื่องของตะวันและแบมคือเรื่องของทุกคน การเรียกร้องสิทธิ์ให้ผู้ต้องหา 112 คือการยืนยันสิทธิ์ของคนไทยทุกคน ผมเฝ้าติดตามข่าวการถอนประกันตัวเองที่ศาลอาญาต่อด้วยการประท้วงอดอาหารและน้ำของตะวันและแบม ด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ผมเป็นห่วงสุขภาพของทั้งคู่ แต่ก็ตระหนักดีว่านี่คือการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของพวกเขาที่จะต่อสู้เรียกร้องในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ ข้อเรียกร้องที่ทั้งสองคนใช้ร่างกายและชีวิตเป็นเดิมพัน คือ ตะวันแบม ประกาศผ่านห้องขัง การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้ว ฝากบอกข้างนอกว่าลุย 1. ต้องมีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ศาลต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการแสดงออก ต้องเป็นอิสระ ปราศจากอำนาจนำ และผู้บริหารศาลต้องไม่แทรกแซงกระบวนการพิจารณาคดี 2. ยุติการดำเนินคดีกับประชาชน ที่ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การชุมนุม และการแสดงออกทางการเมือง 3. พรรคการเมืองทุกๆพรรคต้องเสนอนโยบายเพื่อประกันสิทธิเสรีภาพและการมีส่วนร่วมทางการเมือง โดยการยกเลิกมาตรา 112 และมาตรา 116 ผมสนับสนุนข้อเสนอทั้ง 3 ข้อ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าอย่างยิ่งที่ในประเทศไทย ตะวันและแบม ต้องใช้ร่างกายของตัวเองเป็นเครื่องมือต่อสู้เรียกร้อง เพื่อให้ได้สิทธิพื้นฐานเหล่านี้ ที่น่าเศร้ายิ่งกว่า คือคนจำนวนมากคิดว่านี่เป็นเรื่องของคนไม่กี่คน เป็นเรื่องของคนที่หาเรื่องใส่ตัว ถ้าอยู่เฉยๆ ก็คงไม่เดือดร้อน ไม่ต้องติดคุกติดตารางเสียอนาคต ผมขอยืนยันว่าการเรียกร้องกระบวนการยุติธรรมที่เป็นอิสระและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนเสมอภาคกัน ไม่ใช่เรื่องของคนไม่กี่คน แต่เป็นเรื่องพื้นฐานที่คนไทยทุกคนต้องได้รับสิทธิในการประกันตัว และได้รับการพิจารณาคดีอย่างเป็นธรรม เป็นสิ่งที่ไม่ว่าใครหน้าไหนต้องได้รับ โดยไม่จำเป็นต้องเรียกร้องต่อสู้ เช่นเดียวกับสิทธิในการมีน้ำประปาสะอาดใช้ หรือได้นั่งรถเมล์ที่ปลอดภัยและราคาถูก วันนี้ผมขอยืนหยัดเคียงข้างตะวันและแบม นี่ไม่ใช่การยืนหยัดเพื่อตะวันและแบม หรือผู้ต้องหาคดีการเมืองเท่านั้น แต่คือการยืนหยัดเพื่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของคนไทยทุกคน อย่ารอจนกว่าจะถึงวันที่ลูกหลานของเราต้องรณรงค์ประท้วงด้วยชีวิตของพวกเขา จึงค่อยตระหนักว่า กระบวนการยุติธรรมที่เที่ยงธรรมสำคัญต่อเราแค่ไหน คงไม่ต้องพูดในเนื้อหา เพราะพฤติการคือยุยงสนับสนุน ช่วงนี้ป๋าธรถอนขนหน้าแข้ง พาบรรดาผู้นำทางจิตวิญญาณไปปารีส ดูบ้านปรีดีที่ซื้อไว้ 63 ล้านบาท เห็นหนีบธนาพลอิ๋วสกุล บก.สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันไปด้วย ด้วยเครือข่ายที่เห็นหน้าเห็นตาอยู่ ก็ซตพได้ว่า ปรีดีพนมยงค์จะถูกปลุกมาเป็นสารตั้งต้นรอบใหม่ คงได้ถอดรหัสผู้อยู่เบื้องลึกกันอีกครั้ง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ